ครับกลับแล้วครับตอนแรกว่าจะโทรไปบอกเบาตู้สิทธิ์ทีนี้เห็นเบาตู้สิทธิ์คิวยาวนะครับคิวยาวเยอะมากเลยก็เลยไม่กล้ารบกวนนะครับก็ระหว่างที่อยู่ลาวก็พาไปเที่ยวชีางเขาเรียกว่าเฉียงขวางวังเวียงหลวงพระบางนะครับแล้วก็กลับมาเวียงจันทร์นะครับก็ ดูแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องนุ่นนะนะก็น่าจะรู้สึกดีๆนะเพราะว่าเขาอุตส่าห์ทนไปกับเราทั้งไกลอะเนาะกว่าจะไปถึงแต่ละเมืองก็ใช้เวลาหนึ่งวันพอไปถึงก็ค่ำแล้วนะกับสบายดีแลละ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อพบพอ,พอกับตุสิษ์ปั่นสุกอีกแล้วพี่น้องเอเนาะโดยสบายดีว่าเป็นพี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องอยู่ทางฝั่งลา,าลวเฮาอะไรกับพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเบอร์สุขุมสุขคนที่เข้าใจในอ่าภาษาลาวภาษาไทยเฮาเนาะพี่น้องเนาะโดยพี่น้องสบายดีย้ำเล้งๆย้ำคำๆเนาะมือนี่อ่าหลังจากที่ว่าตุสิษมือนี่อ่า ได้พาทีมง,งานปันชุกพาตูวคำพาโนตูบี้ไปเยี่ยมมาลูกชายของตัวเด่นเพราะว่าลูกชายพินน่ะเป็นไข่ตั้งแต่มือ,อทีมง,งานปันชุกไปนอนอยู่มุกดาหารน้องพี่น้องเนาะไปนอนอยู่มุกดาหารกับลูกชายของตัวเด่นกับเป็นไข่เข้าห้องหมอหลังจากกลับมาตัวเด่นกับไปนอนห้องหมอยังไ้มาเฮือนเลยพี่น้องเอ้นเนาะแต่ว่าหายห่วงอะไรเนาะ แือว่ากับเฮีอนกับซานเนี่งปลอดภัยเนาะเบกน้อยพี่น้องเอ๋เนาะเป็นไข่ตุ่มแดงๆผดผื่นหนาพี่น้องเอ๋อ่าลยก็เลยก็ได้อาได้ไปหาสบัวแน่พี่น้องเอ๋เนาะไปหาสบัวอ่าพิษเพลนพี่น้องเอ๋เนาะพิษเพลนที่แรกว่าเฮ่อนสบัวนี่ว่าทีมงานปั่นซุปสิเฮ็ดเองเพราะว่ามีตูเด่นเป็นคนนำพาเนาะเพราะว่าตูเด่นนี่เพื่อนเก่งเรื่องการนะ เหตเฮือนกันก่อสร้างการตกแต่งเนาะที่รกว่าใส่ตัวเด่นนี่นำพาเห็ุเนาะแต่การใส่ตัวเด่นม่ะมีรายได้เนาะตามที่ว่าไอ้หักตุเมกาเพิ่นบอกมาพี่น้องแต่ว่าพิษเพนคือว่าตัวเด่นไปไม่ได้เนาะช่วงประมาณยันทิตหนึ่งพูกหลายบาทนี่สิประมาณทิตหนึ่งหนึ่งอาทิตย์ตัวเด่นต้องอยู่กับลูกกับเมียเนาะพี่น้องเนาะ น่าเห็นใจเนาะพี่น้องเพราะว่าครอบครัวก็ต้องมาก่อนเนาะคำว่าจะเป็นพี่น้องเลยต้องบึงเงียงครอบครัวก่อนแล้วบันี้แหละเดี๋ยวสิสี่แจงหลายๆเรื่องเนาะในคลิปเดียวพี่น้องเลยแล้วก็บัณนี้นะที่แรกกับสิเฮ็ดและทางตุสิทธุคำเนอะตุบี้กับสิเฮ็ดแต่ว่าสาวัวเพิ่นบ่มั่นใจก็นายเห็นใจอยู่เนาะทาไว้ฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดบ่เป็นเลยบ่เคยเฮ็ด คืออะไรตั้งแต่เกิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทางไอหักว่าอยากให้ลองให้เห็ดลองเบิงเนาะเห็ดได้เนาะบริยานจากนี่สำนีกแต่ว่าสาวัวบัวเห็ดพี่น้องเอยสาวัวจะของเฮือนเนาะหน่ายเห็นใจแหละนะเดี๋ยวเฮือนข่อยสีมีบอลลุบบอลโนนสาวัวมาเนาะแต่ว่าค่าสร้างน้ามีเรียบร้อยแล้วเนาะค่าสร้างนี่ได้ทั้งงาผู้ใหญ่ทั้งน้องตุ้บี้แล้วก็ตุ้บคำเป็นสมทบกันพี่น้องเนาะเป็นตุสิทธิ์จะมอบเมี่ยให้น้องตุ้บี้กับตุ้บคำเห็ดเมี่ยนนี่เนาะอ่าและเพรานว่า อ่าเลยเพิ่นว่าเพิ่นว่าคอยี่ขอขออันสร้างเองเพิ่นว่าทางสาบัวนะพี่น้องคนที่คนซอกสร้างเองว่าเจ้าเจ้าประเที่ยกลัวว่าเพราะว่าอันยันเฮือนยันมีบนลุบบนโน้นเนาะมันแบบนี้เนาะพี่น้องกะโลนะกะโลนี่เนาะงานติดกะโลหรือว่างานติดกระเบื้องนี่เป็นงานละเอียดละเอียดเลยชุมวทีติดบุปเป็นติดบุปเป็นนี่มันก็คือบ,บุติด มันสิแตกเขาผสมปูนเปล่ยนเนมันก็สิแตกสิโคทิดสีตัวชิดหูเนาะมันสิโคสิแตกพี่น้องเลยแล้วก็ติดบ่เพียงบัอย่างอีกมันก็สีมีบอลลุบบอลโนนเวลาเขาล่างเฮือนบบมันมีน้ำโบนี่มันสีน้ำแห้งมันสิอัางขึ้นน้ำหนองน้ำห่วยอะนะพี่น้องขึ้นน้ำหนองอะไรเนาะทางสบัวเพิ่นก็เลยว่าคอพฤนจิคอจัดการเองเนาะพฤนจิหาสร้างให้มีแต่ตัวชิดทีมงานปัจสุบไปออกเงินไปซอยเงินเพิ่นเรื่องสร้างเรื่องยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่วาตุชิดบริษายคลิปเพราะว่าขากล้องเนาะขากล้องโบเห็นพี่น้องเลยขากล้องโบเห็นขากล้องเสียเนาะไปเสียยมุกดาฮานพี่น้องเลยราคา4 0 0พบาทผู้เนาะพอจักความสียวพี่น้องเจ้าสงสัยใส่ลืมอยู่บนใดบนหนึ่งคึดบ่อออกตุสชิดกับพี่น้องเลยคึดจนหัวจะแตกมันก็บโแตกแต่คึดบ่อออกพี่น้องเลยก็เลยบริษายเนาะเบิดมือเลยมือหนึ่งบริมีคลิปลงแล้วก็มาเฮือนเนาะแล้วก็มาตั้งคลิปบานนี้ตั้ง สี่อัดคลิปแต่ว่าคลิปนี้ประเด็นแม่นเกี่ยวกับ otto, เรื่องของน้องนุ่นและก็ดรแซมพี่น้องเออาน้องนุ่นกับดรแซมหลายๆคนนี่ติดตามหลายๆคนติดตามหลายๆคนเป็นห่วงหลายๆคนรุ่นหลายคนที่เป็นห่วงไฟดรแซมบะหลายๆคนก็เป็นห่วงไายน้องนุน่นหลายๆคนก็เป็นห่วงตุชิด หลายคนกับเป็นห่วงบิดชูยางสุอันพันยางบางคนกับสงสัยออนอนพป่น้องเนาะอ่าสงสัยในตัวของดรแซมดรแซมนี่เป็นพระบอบางคนกับเป็นพระแท้เพียงแต่หลอกเพียงบางทนว่าเจ้าวาดเจ้าซึกออกมา,าเงินจังหลายไปบวชมก,ก่กนบางคนกับมีเมียมาแล้วโบนองหรือวันนั้นใดมีเมียแล้วบอยู่ฟังพุ่น เป็นคนมาแต่ไสจังใดเนาะกดบิ้งในเดอตุซิดกดเบึ้งในเดอน้องนุน่นาจากเบิ้งบัตรประชาชนได้บบัตรประชาชนดรแซมจังใดบัดนี้ส่วนของน้องนุน่นน้องนุ่นจะหลอกบอหลอกเอาเงินดรแซมบบกับครอบครัวเนาะต้มตุนบว่าว้า,วาวความจริงว้ากลมรวมเว้าเรื่องแนวคิดของหลายๆคนคิดตุสิเว้าจากคอมเมนต์ จากคอมเมนต์ในคลิปเนาะพี่น้องเราจากคอมเมนต์ในคลิปเด้อละตัวชิดชิมาซี่แจงคล,คลิปนี้ให้พี่น้องขาหู้นน้ำกันเนาะว่าดรแซมและน้องนุ่นไปฮอดขันใดอยู่ใส่จังใดพี่น้องเอาะหลังจากที่ว่าเพิ่นขามมาลาวแล้วตอนนี้เพิ่นกลับแล้อบ่หรือยังเ no. นาะคลิปนี้มีคําตอบ, no. บพี่น้องคลิปนี้มีคําตอบเนาะมาฟังน้ากันเลยบานนี้พี่น้องคลิปนี้มีคําตอบ ว่าดรแซมตอนนี้อยู่ใส่จังใดราะว่าสิให้ฟังเสียงของดรแซมน้ำกันเนาะอ่าเดี๋ยวตุชิตสิแจ้งก้อนบานนี้ทุกทุกอย่างที่ต <ong> ุชิตว่ามาเนาะรวมรวมบัรน้าพี่น้องคือว่ามันกระลายคนกระลายคิดเนาะต่างคนกับต่างความคิดต่างคนกับต่างงานเขาห้ามความคิดกันบ like ่ได้เนาะพี่น้องเนาะบางคนก็คิดเป็นห่วงบางคนก็คิด แง่ลบบางคนก็คขึแง่บวกแต่ว่าหลายๆคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นมีสิทธิ์ให้คําแนะนํามีสิทธิ์โตเถียงมีสิทธิ์อ่าเว้าเนาะเพราะว่าช่องของตุสิทธิ์เป็นช่องสาธารณะอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะตุสิทธิ์อ่านเบอร์ตุกคอมเมนต์เนาะบัดน,นี้น้องนุ่นกับดรแซมนี่เพิ่นหลายๆคนเนาะเป็นยังตุสิทธิ์นี่คือบ่ไปติดตามนํา ไปทายนำตัวชิ้อธิบายแบบนี้พี่น้องเนาะหน้าที่ของตุวชิ้นี่เนาะที่แรกในลายคนนี่บทเสือ้อว่าดรแซมนี่มีตัวตนบอตัวชิ้นี่เฮ็ดคลิปออกมาโดยที่ว่าโกหกหลอกลวงเป็นคอนเทนต์เด่อซื้อเอาเงินตัวเองมาเฮ็ดโดยที่ว่าน้องนุ่นน้องนุ่นน้องนุ่นน,น,น,นี่มีตัวตนแต่ดรแซมนี่บุมีตัวตนเป็นเพียงเรื่องที่ว่ากู้ขึ้นมาแลวก็เป็นเพียงอาคอนเทนต์แลน้าที่ของตุวชี้แบดนี้เนาะ ในในในคำกล่าวหาตันนี้ทุสิทธิ์แก่เฮ็ดให้ลบล้างได้แล้วเนาะเพราะว่าดรแซมเพิ่นกับขาับม,มาขาับม,มาแท้เนาะเป็นน่งกินเขาน้ำกันอยู่ห้านาหารเนาะเพิ่นขับม,มาแท้ขับม,มาจริงดรแซมมีโตตนเนาะทุสิทธิ์อยากจะหู้คือกันว่าดรแซมนี่เพิ่นเป็นคนจังใดคือกันกับพี่น้องเนาะและ้วตอนนี้หลังจากดรแซมเพิ่นมาเมือเ่อแรกปุ๊บเพิ่นกับากันไปกินเขากินน้ำเนาะพี่น้องไปกินเขากับทุสิทธิ์ อาพาตัสิทธ์และกาครอบครัขวของน้องนุ่นเนาะไปกินข่าพี่น้องเอ๋เนาะว่าชานนะไปกินเข่าอยู่ร้านอาหารอยู่ตัวเมืองสวรครค์เขตพี่น้องเอ๋เนาะเพิ่นก็พาพากันไปกินข่าไปกินน้ำเนาะหลังจากนั้นเนาะพี่น้องหลังจากนั้นเดี้อเพิ่นพากันไปกินเข้านี่นี่เด้อเพิ่นไปกินข้านี่พี่น้องนี่ เพิ่นไปกินเข่าน้า no? กันนี่เนาะนี kau, ่เพิ uh tá, ่นไปกินข <in illing, S 1> <party> ่าอยู่อยู่ร้านอาหารนะนะพี่น้องอ่าเพิ่นไปกินข่าน้ากันมีอ่าครอบครัวมีน้องนุ่นมีอ่าพี่อ้เพิ่นเนาะแล้วก็มีแม่เพิ่นนะเดีพี่น้องแล้วก็มีลานเพิ่นเนาะอ่าอันี่ก็น้องนุ่นนี่น้องนุ่นกับลานเพิ่นอันนี้พี่น้องเนาะอ่าน้องนุ่นลานเพิ่นแล้วก็นี่ดรแซมนี่เนาะนี่เมนดรแซมนี่พี่น้องนี่เนาะ นี่แมนอ่าไอ้ดรแซมเพิ่นนี่นีเนาะนี่อ่าดรแซมนี่อ่าเพิ่นกัดคือปกติอันนี้กับพี่อ้ายของน้องนุ่นเนาะพี่เคยยานะพี่น้องนั่งข้างกันอ่านี่กิดน้องนุ่นกับหลานกับแม่อ่ามามือเล็กเนาะเพิ่นกัไปกินข้าวกินน้ำน้ำกันพี่น้องเนาะตุสิทธิ์กะพาไปเศรษฮงลงหลอกโรงแรมเนาะบ่ได้นอนเฮน้องนุ่นเด้อบ่ได้นอนเฮน้องนุ่นไปนอนโรงแรมเนาะโรงแรมของหมู่ตุสิทธ หลังจากนั้นพี่น้องมือต่อมามือต่อมาเพิ่นเดินทางไปเที่ยวอยู่หลวงพบางเนาะอยู่หลวงพบางเลยอ่าอยู่หลวงพบางแต่ว่าตุชิตบ่ได้ไปน้าพี่น้องเพราะว่าหนึ่งเป็นยังจังบ่ได้ไปเนาะตัวชิตอธิบายจะฟังว่าหนึ่งมีน้อนว่าอ่าตุชิตยากวียก งานเนาะเวียกงานลายเนาะซอยเลือหลายช่วงนั้นก็เป็นอ่าช่วงที่ว่าเห็ดของน้ำน้องมานาวแน่ครับตุศิตรอบพิพเนาะพี่น้องเนาะลายเวียกแล้วก็น้องซาแน่ลายลายเวียกเนาะอ่าปรจักเรื่องดินเรื่องอย่างอีกเนาะและสิปะไปก็บอได้เนาะเลยก็ห้ามองอีกแง่นึงบบบนี้ควรให้เวลาน้องนุ่นแล้วก็ด็อกเตอร์แซมแล้วก็ครอบครัวของเพิ่นไปใส่ เวลาโซนโตน้ำกันเนาะพี่น้องไปเฮียนหู้นี่ใส่ใจคอ้น้ำกันว่า,าระวังดรแซมนี่พ่นสีเฮียนหู้ครอบครัวของน้องนุ่นว่าครอบครัวน้องนุ่นและตัวน้องนุ่นเป็นยังไงว่าหักดรแซมบอและส่วนของครอบครัวน้องนุ่นกับศีได้เบึงอ่าดรแซมว่าดรแซมนี่เป็นคนจังไดเนาะว่าจะผ่านบอ,อว่าจะเป็นคนจังไดแบบใดเนาะพี่น้องเนาะอ่า ควรให้เวลาเพิ่นคููบาวสาวนะว่าง่ายาเนาะไปใส่เวลาห่วมกันเพื่อให้เพิ่นสนิทสนมเลยกะเกิดความมักความหักหรือว่าอาความรู้สึกดีต่อกันดีกว่าอันนี้ถ้าสมมติว่าตัวชิดไปน้านี่เขาจำบ่มีเวลาวนโตมีแต่ท่ายคลิปมีแต่ท่ายคลิปแลยกะมันก็นสีก้าวไกลาอาสิทธิของเขาน้าเนาะพี่น้องเนาะรายการส่วนที่ว่า อยากเบิ้งคอเบิ้งพัดประสาศอกบัรประสาชนเนาะของดรแซมนี่เป็นไปบบได้เนาะพี่น้องเฮ็ดบบได้เดอผวานเป็นสิทธิของเพิ่นเรื่องของชนโตเพิ่นนนอกบางเชื่อบางคนที่ว่าบวบางดีน้ำเพื่อนได้เนาะฮู้ซื้อฮู้อย่างเพิ่อนอ่าจู่ฟังพุ่นเนาะฮากะมันกับมีหลายแง่าลายมุมเนาะถ้าผู้ใดคิดได้อาจจะเข้าใจเนาะคือตุสิทธิ์อธิบายเนาะพี่น้องเนาะขอให้เข้าใจน้ำกันสาเนาะ แล้วแบนี้ชวนว่า,าเรื่องเงินเนาะบางคนก็นโอ้ระวังถือหลอกจนเบิโดโตเด้อฒถาแล่จังชั้นจังชี่เนาะคือเรื่องเงินเรื่องคำเนาะตุชิดก็ถทมตุชิดกระเตือนตุชิดกระบอกละเอียดเบิดเพิ่นพอใจเพิน่วนวหาเนาะเพิ่นมีเพิ่นมีเรื่องเงินน้องนุ่นกะขอแต่หักเพิน่นเพิน่นชัเพิน่นสองคนว้ากันเองส่วนตุชิดทถทม,มละเอียดอีก ตัวน้องนุ่นน้องนุ่นหักพี่แซมพันแทบบอมีจักเปร์เซ็นแล้วในคลิปก็เห็นนลเป็น้องเนาะน้องนุ่นว่าแปดสิบเปเนแล้วน้องนุ่นว่าเนาะสําหรับตอนนี้แต่ตัวหนอากระเบ้หูน้องนุ่นว่าปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตเนาะและเพื่อนไปเที่ยวยแน่เดีด๋ยวตัวที่ที่บอกแบบนี้มีขี่เพิ่นไปเที่ยวในหลวงพะบางพี่้องเนาะเพิ่นไปหลวงพะบางโดยเพื่อนไปเที่ยวหลวงพะบางล้วกาไปเที่ยวมา เวียงจันทร์ไปเที่ยวภาคเหนือนะเพียงเนาะเอารถเพิ่นไปเลยเอารถดรอกเตซแซมขามมาแลวก็ไปเลยเพี่อน้องเลยเนะาะไปเลยแลวกัตุสซิกตกะใจนึ่งกะอยากไปน้ำเพิ่อนอยู่เพิ่นกระซ่วนไปอยู่แต่ว่าตุ้ซิดคิดว่าคิดว่าให้เพิ่นไปใช้ชีวิตและก็ดกิจกรรมหว่วมกันดีกว่าเนาะ <c oughs> มีเพิ่นไปน้ำน่ะเด้อสิบอกเดี๋ยวสิว่าน้องนุ่นไปู้เดียวโบแมนมีแม่เพิ่น มีพ่อเพื่อนแต่ก็มีน้องนุ่นก็มีดรแซมแ้วก็มีคนขับรถเพิ่นน้อเพื่นงนเนาะไปน้ากันพี่น้องเอ้อ่ะเดียวเดี๋ยวพี่น้องจะบบเสื้อเนาะให้กระจ่างแจ้งน้ากันเดี๋ยวมีเสียงอยู่เนาะเพิ่นไปแต่ละมือตุชิดกะส่งน้าอยู่ส่งมาถามเพิ่อนดูว่าหอดใส่แล้วหอดใส่แล้วอย่างไรอย่างที่เนาะอันนี้เป็นเสียงของอ่าไอแซมเพิ่นเนาะหรือว่าดรแซมเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าเพิ่นไปเที่ยวอ,อยู่ใส่อยู่ใสน่เนาะเพิ่นส่งมาหาพี่น้องเอ้ เลยไหมครับเห็นดูในรูปแล้วโหน่าอิจฉาจังเลยส่วนพวกผมก็ยืนอยู่แถวยางจันนะครับตอนนี้มาที่ยงจันแล้วแล้วก็เรียบน้ําแม่โขงแม่น้าโขงไปเรื่อยๆเดินเที่ยวกันเรื่อยครับผมอ่าเน้นอ,งนนองพี่น้องเนาะแถวแม่น้าโขงพี่น้องเองเอาว่าตอนนี้เพื่อนกับแลบว้วบ่รือย,ยังเนาะเดี๋ยวเราจะมาฟังน้ากันพี่น้องเนาะ ครับกลับแล้วครับตอนแรกว,ว่าจะโทรไปบอกเบาตู้สิทธิ์ทีนี้เห็นเบาตู้สิทธิ์คิวยาวนะครับคิวยาวเยอะมากเลยก็เลยไม่กล้ารบกวนนะครับก็ระหว่างที่อยู่ลาวก็พาไปเที่ยวียงเขาเรียกว,ว่าเฉียงขวางวังเวียงหลวงพระบางนะครับแล้วก็กลับมาเวียงจันทร์นะครับก็ทางก็โห ื่นเต้นมากเลยครับขรุขรบเลี้ยวไปเลี้ยวมาตามภูเขาครับอ่าเป็นหินอ่าแต่ภูเขาสวยะเนาะครับก็ดูแล้วก็ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องนู่นนะ่ะนะก็น่าจะรู้สึกดีๆนะเพราะว่าเขาอุตส่าห์ทนไปกับเราทั้งไกละเนาะกว่าจะไปถึงแต่ละเมืองก็ใช้เวลาหนึ่งวันพอไปถึงก็ค่ำแล้วอะไรเงี้ยครับครับแล้วก็เที่ยวกันบ้างนะครับ กลับมาก็พาน้องนุ่นไปตรวจร่างกายนะครับที่มุกดาหารแล้วก็พาไปเที่ยววัดธาตุพนมเนาะแล้วก็กลับมาครับก็ประมาณนี้นะครับก็รู้สึกดีๆเนาะพ่อแม่เขาก็น่ารักเนาะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้าก็าไปอีกครับเดี๋ยวผมจะไปบ่อยๆเนาะแล้วก็จะ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างที่เขาจะทำพาสปอร์ตนะครับทั้งสามคนเขานะก็จะมาเที่ยวประเทศไทยมามาดูบ้านผมนี่แหละครับผมก็ประมาณเนี้ยเนาะเออก็รายงานได้ทราบเนาะโอเคนะครับขอให้ทำงานด้วยความสุขนะครับนะฮันเดีร์ฟินองเนาะต้องภาวนาให้แฮปปี้เอนดิ้งเนพี่นองเนาะ พี่น้องครูนี่เนาะเป็นจังไงเด้ครูนี่เนาะขอแฮปปี้เอนดิ้งเด้ออยจะฟังเสียงอีกบ่พี่น้องฟังนํากันอีกเนาะเสียงหนึ่งอ่าเพิ่นกน็ส่งมารายงานตู้เชียวเพิ่นว่าเนาะตู้ชิ์นี่แหละเพิ่นว่าอ่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นอ้ายเนาะในฐานะตู่ชิ์จ้ะเป็นหลายอย่างเนาะเพิ่อนนิสัยดีพี่แซมนี่นใสด่ดีคนนิสัยดีผู้ใหญ่มีความรู้พี่น้องเนาะฟังอีกเสียงหนึ่งพี่น้อง ระหว่างกลับบ้านก็มาเรื่อยๆนะครับเพราะระยะทางมันเก้าร้อยกว่ากิโลเมตรก็เลยพักกลางทางบ้างอะไรบ้างอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ตอนนี้ก็กําลังเดินทางไปจังหวัดอุทัยธาน,นีนะครับไปหาแม่หน่อยเพราะว่าไม่ได้เจอแม่นรร้วตนะั้งแต่หลังบวชแล้วก็จะไปกราบท่านนิดนึงอะไรประมาณนี้ตอนนี้อยู่จังหวัดอตอนมาก็นอนที่ขอนแก่นนอนที่ชัยภูมินะครับ ตอนนี้มานอนที่ลบบุรีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็กาลังจะออกจากลบบุรีไปอุทยัยธานีกันครับอ่ะข่าวข้าวชํานี้เนาะพี่น้องเนาะฟังน้ากันชํานี้พี่น้องเองสรุปง่ายๆกะเพิ่นไปเที่ยวกันแบบครอบครัวเนาะพี่น้องเอเนาะตุสิษ์คิดว่าตุสิษฐ์เหตุถึงเนาะที่ว่าบ่าได้ไปนํา กาขอโทษขออภัยน้ำน้องพูดที่ว่าติตามจากเบิ่งน้ำอะไรพี่น้องเดี๋ยวยังมีรุ่นอีกเนาะรุ่นไปน้ำกันว่าครูนี่สีเกิดหักโำพงบอพี่น้องเนาะสีเกิดถึงการแต่งงานหรือว่าสู่คอกันบอรหรือว่าในั่น,นอะไเนาะแต่สําหรับฟังทีไอตุแซมหรือวอ่าดรแซมเพิน่นเบานน่เนาะหรือว่าพี่ตุแซมเบานน่ ตอนนี้กําลังทําการให้น้องนุ่นและกับแม่และกับพ่อนี่เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะคือตุชิดว่าแต่คลิปแรกกูแหละคาว่าหักมักกันเท้ะผู้ชายต้องมาเบ่งเฮือนผู้หญิงและผู้หญิงจะ,จะไปเบ่งเฮือนผู้ชายเด้บาดน,นี่พี่น้องเอ้ยเออเทงขันตอนที่ซองอะไ้เนาะอ่าพี่น้องบัดนี้น้องนุ่นและแม่และพ่อเพื่อนนี้สี่เดินทางไป บึงเฮือนของพี่แซมบ้ดนเนาะไปบึงหลายๆอย่างหลายๆอย่างที่ว่าของใจเนาะเออเอา้าคิดว่าดรแซมนี่มีเมียแล,ล้วมีครอบครัวแล้วตัวหลอกลวงบอกหรือว่ายันว่าดรแซมนี่อ่ามาตัวมาหลอกมีหนีมีซีนลายอันลายอย่างเนาะเป็นคนน่าบอดีบอเป็นแบบใดบอเนาะอันนี้ถือว่าครอบครัวของน้องนุ่นและแม,พม่พ่อแม่เพื่อนนี่ฟังแล้วนี่ คือว่าเพิ่นคิดว่าเปิดทางะไรได้เนาะสําหรับตัวธิ์เพราะฉะนั้นเพิ่นจะบุปไปเนาะคันว่าดอกเตอร์แซมมาเลยเออโบโอเคนี่เพราะฉะนั้นน้องนุ่นกับแม่กับพอเพื่่าแตอันนนนนี้้องุ่กแมกพพอเพําลังจะเหตุบัตรละกะไปเฮือนของดอกเตอร์แซมเนาะเพื่อไปเบิง่งเพื่อไปเบิง่งอะไรพี่น้องเลยเนาะฮะพี่น้อง จังใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันเนาะซึ่งกันและกันพี่น้องเนาะดีเนาะที่มีความักหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเนาะ,ะตุชิดเนาะคู่นี่ตุชิดถือว่าตุชิดนี่เอาใจซอยแห้งอะไรเนาะอยากให้ชมวังเนาะเพราะว่าแต่เห็ดหักขำโค้งมานี่ยังโบเคยสําเร็จเนาะถือว่าเป็นคู่ของตุชิดคู่นี่นี่คือตุชิดแบบเป็นสะพานหักให้จนให้เพ่อนได้มาก ล้มแลวกับเพิ่นได้มาเห็นกันแล้วเพิ่นมาหากันแล้วเพิ่นกำลังสิสาสัมพันธ์ขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะฉะนั้นคอมเมนต์กัให้เกียรติเช่งกันและกันคอมเมนต์ให้กำลังใจกันเนาะหักกันไว้ดีกลัวช้างกันเนาะประเทศไทยประเทศลาวบ้านพี่เมืองน้องประเทศไทยหนาหักลายพี่น้องเลยเนาะติวิตไปแล้วเมื่อวานนี้ตัสชิดกับไปนอนเนาะบ้านซื่อนี่สีหามือหนาหักลายเนาะไปอยู่ไปนอนบ้านเพิ่นกาหนาหักนีแต่คนอ่าใ่ใ่ดีเ่ามวนเนาะคะแนน อ่าเข้าไปเลยเข้าบวเห็ดพิษยังเนาะสําหรับคนลาวเข้าเนาะเข้าไปเข้ากัดวางตัวให้คือเนาะอมน้อมทอมตนเชื่อว่าผู้ใหญ่เพื่อนอยู่ฟังพุ่นเพิ่นกะหักกระแพงเนาะหมูครูเพิ่นกะหักกระแพงแหละพี่น้องเลยเนาะตุสิธ์กะว่าเาได้เลยเพื่นนที่ใจดีเนาะแลวกะตุสิษ์ขอขอบุญขอบคุณผู้ใหญ่หมูเพื่อนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องเอฟซีพังไทยหลายๆเด้อที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ตุสิต์ มาตั้งแต่ตุชิตเฮ็ด่องยูทูปมาจนถึงปัจจุบันตุชิตขอบุญขอบคุณในหลายขอให้ทุกคนทุกท่านที่อยู่เคียงข้างตุชิตแห้กำลังใจตุชิตจงมีสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขแต่หลายเด้อตุชิตกะสีส่เฮ็ดนาทีของตัวเองแบบนี้ต่อไปสาธุข,ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อสาธุพี่น้องเอเนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์บ่งแล้วกับขำโฆษณาให้แน่พี่น้องเนาะสุดท้ายนี่ตุชิตกะสิได้ขอ,ขอกาข่าวคำ่า,าสบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อ